นอน ทำอะไรครับ เย็นไหมครับ สบายไหมครับ เอ๊ะอย่าไม่ให้ดู
หวงเหรอ
ไม่ได้ห่วงสงสารคนดู
เมื่อไหร่จะเข้ามากอดสักทีอะ
ทำไมหัวเตียงต้องมีลูกอมด้วย
อืม
ไอ้ เจ็บ
เจ็บหรือ
จริงๆตั้งแต่ทำห้องเสร็จก็ไม่เคยถ่ายให้ดูอีกเลย ไอ้ยา ไม่ชอบแบบนี
อยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
้ ไม่ชอบแบบนี้ ไอ้ยา ไม่เล่นด้วยแล้ว รีวิวห้องตอนคืนหน่อย
ๆก็เมยจะนอนอยู่ข้างขวานะคะ ของเตียง
อุ๊ยห้องเขียวแล้วพัดลมก็เขียวด้วยอะค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นคอนเซ็ปต์เป็นธีมพัดลมนี้สมัย50 ปีที่แล้ว
พัดลมแบบมีรีโมท
น้องปังทะลึ่งเอาสติกเกอร์มาแปะตอนเด็กนี่
ไหน ใช่ตอนเล็กๆตอนเด็กๆ
<laughs> พัดลมแก่มากแต่ว่าเป็นพัดลมแบบอัตโนมัตินะหมุนไปหมุนมาได้
พัดลมเกิดก่อนคนเองมั้งเนี่ยโคมไฟก็เกิดก่อนคน
ค่ะ
เกิดก่อนคนตรงเนี้ย
โคมไฟเป็นระบบสัมผัสก็จะแตะได้นะคะ
ยี่สมบอกว่าโคมไฟได้มายังไงนะน้องปังทำไมนะเอ้ยไม่ใช่ตอนน้องปังอายุเท่าไหร่นะ
หลายขวบตอนเด็กอะ
ตอนเด็กเล็กๆเลยเนาะ
ใช่ได้มาจากทำประกันชีวิต
ทำประกันชีวิต
<laughs> จนประกันหมดจนได้เงินจนหมดแล้วนี่ได้มาเป็นของแถม
คุณยายทำประกัน ใช่ แล้วก็ได้เนี่ยโคมไฟไหนไหนไหนไปแตะโคมไฟให้ดูหน่อยเร็วแตะโคมไฟให้ดูหน่อยเร็วโหแบบ proud to present มาก
ดูนะ แค่แตะติ๊บเดียวอะ
ยังไง
แค่แตะปลายตรงนี้ก็ได้ดูนะ
อ่ะฮะ โอ้ว่ะอ่ะเปิดอีก ได้กี่ระดับ
ได้สามระดับตึง แล้วก็ตึง
ว้าว เจ๋งเป้งไปเลยตรงนั้นก็ยังไม่มีรูปสักที
ใช่ ก็ไม่หาติดสักทีอะ
ไม่รู้จะเอารูปอะไรอ่ะนึกไม่ออกอ่ะ
แล้วก็มีเหยือกมาเป็นเครื่องประดับแล้วเขาก็เอามาใส่ไฟเส้นๆเลยเหยือกของยายส่งเหมือนกัน
เอ้ยขี้ขโมยอ่ะ
จริงๆมีเป็นเซตเลยนะแต่ว่ามันเอามาแค่เหยือกจริงๆมีเป็นแก้วด้วยนะ
หรอ
เออเป็นเซตเลยเนี่ยดูสิดู โต๊ะเครื่องแป้งดูรู้เลยว่าเป็นผู้หญิง
อื
<laughs> ของเยอะมากเลยอุตส่าห์
ม โอ้โหเดี๋ยวก่อนอยาก present อันนี้มากเลยอะโต๊ะเครื่องแป้งญี่ปุ่นอะนี่ อันนี้คือเมยเอามาจากในตู้แล้วก็มาใส่ไฟ นี่อันนี้อยากแบบ present มาก
เป็นกระจกที่ปิดประตูได้
เออมันปิดประตูได้แล้วมันสวยมากเลยอะกระจกญี่ปุ่น
กระจกญี่ปุ่น ซื้อมาเป็นมือสองเหมือนกัน
ใช่แล้วก็เนี่ยเป็นเก้าอี้นี่แล้วก็เจ้านี่คือเครื่องช่วยชีวิตเราในทุกๆวัน นั่นก็คือ เครื่องฟอกอากาศ
พอดีไม่ต้องตื่นมาจามมีน้ำมูก
ใช่ตั้งแต่ใช้ก็ไม่เคยจามไม่เคยมีน้ำมูกตอนเช้าอีกเลยอะ ก็อันนั้นที่เห็นเป็นไฟจริงๆมันเป็น เทียนหอมเป็นน้ำมันหอมระเหยคือเข้าห้องมาจะแบบหอมเป็นกลิ่นสปาเราจะใช้กลิ่นอู้เพียบเลยเนาะ
ใช่
หลายกลิ่น
เป็นกลิ่นดอกไม้
กลิ่นดอกไม้หอมๆแล้วก็นาฬิกาพันปี คือในห้องมันไม่มีอะไรใหม่เลย
มันพังหมดแล้ว
ในห้องมีอะไรใหม่มั่ง
อืม
มีแค่ผ้าม่านรางผ้าม่านแล้วคนอ่ะคนเก่าอ่ะ
คนเก่าคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนใจ
คนก็เก่าแล้วคนก็แก่
แต่ก็ยังแซ่บอยู่นะ อยากรู้ว่าล่ะ
ไม่อยากอ่ะ
<laughs> ตรงนั้นอะ
อะไรนะ
ตรงนั้นจะเอาดอกไม้มาแต่งแต่ก็ยังไม่ได้ไปซื้อดอกไม้สักทีดอกไม้แห้งเป็นก้านนะฝั่งนู้นอะ
ฝั่งโน้นเนาะ
ใช่
อ๋อมุมนั้นใช่ปะ
ใช่
มุมนั้นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกอะไร
อืม
ก็อันนี้เรียกอะไร
ก็งอกงอก
งอบ
ใช่
เอามาใส่ไฟ เองนะเนี่ยทำเองเลยนะเนี่ย
ที่มาก
อันนี้กี่ทุ่มแล้วกราฟ
135
โอ้โห ตี 1:30แล้วอะกราฟ จะนอนได้ยังกราฟ
ฝันดีครับไปไป
แล้วก่อนนอนต้องทำอะไร ฮอลลี เกาอะไรอะ กระตุ้นตื่นเหรอ แล้วต้องเกาหลังไหมอะ อุ๊ย บ่น <laughs> มากอดเขาหน่อยเร็ว
ก็กอดอยู่นี่ไง
สร้างภาพหน่อยดิเร็ว สร้างภาพ
โอ้ย
คนเขาจะได้เห็นว่าเออรักกันหวานอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าจะจักรจิทำไมล่ะ
<laughs> ก็จะจักรจีก็มันจักรจี
เขาจับพุงหน่อยเร็วๆ อืม
สร้างภาพหน่อยคนอื่นเขายังแบบ
อืม
เออมีคลิปหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ใครจะมาพลอยหวยกับเอง อืม
เกาเร็วเกาหลัง
อืมจะให้กดจะให้เกาหลัง
น้องมันไม่เนียนอ่ะน้องลืมปิดหน้าจอโทรศัพท์อ่ะ ก็รู้เลยน้องจะเล่น TikTok ต่อ ใช่ไหม
อืม <laughs> จะล็อกเขาไว้ทำไมอ่ะ จะล็อกเขาไว้ทำไม
ล็อกอะไรล็อกอุ๊ยอุ๊ยเห็น
<laughs> ก็หนักขา
นี่คือบรรยากาศของห้องที่เรานอนกันทุกทุก คืน ทุกทุกคืน รู้สึกว่าตั้งแต่ทำห้องมาใหม่อ่ะ ห้องก็เย็นขึ้นเยอะเลย พอใช้แผ่นอะไรมาติด ผนังใช่ไหมติดปุ๊บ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  แล้วก็สีอ่ะ สีที่เลือกใช้อ่ะเขาเคลมว่ามันจะลดอุณหภูมิได้เท่าไหร่นะเธอ
20 องศา
เนี่ยเธอเขาบอก
หาร
ไม่ใช่ โอ้โหกี่องศานะ
หก
ข้างกล่องอ่ะ ข้างขวด ข้างกระ
สามสาม
ข้าง ถังอ่ะ
สาม
3 องศา บอกว่ามันจะลดอุณหภูมิได้ แล้วมันก็ลดได้จริงๆ มันเย็นขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ไม่เอา อ๋อสมดี แต่ก่อนตูดนั้นเข้าข้างในเลย
อะไรวะ
ข้างล่างข้างล่างตูดข้างขวา
เดี๋ยวนะ ตูดข้างขวาอยู่ตรงนี้เหรอ
เออ นั่นแหละเออตรงนี้แหละตรงนี้มีตูดไหม ลง เข้าไปในรูตูดอะ
เฮ้ย พูดจาไม่ดีออกอยู่
แถวๆนั้นนั่นอยู่ตรงนั้น
ตัดก่อน
แล้ว
เล่นอะไร เอามาใหม่เล่นอะไรเล่นอะไร
เล่นเล่นต่อคำหนึ่งเล่นต่อคำสองพยางค์เม็ด
อุ้ยไม่น่าเธอดำจังเลยอ่ะ
ก็เขาตัวดำ สมมติเขาพูดคำว่า ใจดีใช่ไหม
ดีใจ
ไม่ใช่เธอต้องเป็นสระอีแล้วก็ต่อไปเลยแต่ถ้าเป็นดีแล้ว
ฝีอ่ะฝี
ต้องสองพยางค์สิมันเขาจะต่อไงล่ะ
ฝีฝี
เนี่ยเขาไม่เล่นด้วยละ
เขาเล่นเล่นเอาใหม่เอาใหม่โอเคเอาใหม่เอาใหม่
ถ้าเธอชอบแกล้งเขาอย่างเงี้ย
เขาจะพยายามนอนให้ไฟไม่โดนใบบังหน้าเธอเนี่ยน่าจะดำปี
<laughs>
เดี๋ยวคนก็รู้ว่าหน้าดำ เอาโอเค เดี๋ยวเปิดไฟสว่างจากกล้องให้
เธอก็แต่งให้เขาสว่าง
สว่างขึ้นยัง
เออเห็นไหม <laughs> เธอแต่เขาก็น่ากลัวอยู่ดีเนาะดูดิ <laughs> เขาไม่เห็นดูน่ารักสดใส เหมือนคนอุ๊ย ตดเหม็น
อุ๊ยเธอตดแล้ว
เออ
น่าเกลียดมาก
เนี่ยเหม็นเธอพอเขาเปิดกันเธอจะปิดผ้าห่มทำไมเขาตดในผ้า
ว่าบางคืนอ่ะ ต้องหลับแล้วอ่ะก็ยังต้องตื่นมา
ห่ม
เพราะมันเหม็นมากอ่ะ
อย่าเวอร์อย่าเวอร์อย่าเวอร์
ไม่ได้ว่าพูดจริง
อย่ามาโม้อย่ามาโม้ให้คนอื่นเขาบอกอ่ะมาเริ่ม
ไม่ได้โม้
กุญแจ
แจกัน
ไม่ได้เธอห้ามจอแอแจเธอก็ต้องไปคำอื่นเลย
อ้าว เป็นตัว
เป็นแค่สระ
อักษรอื่นอ๋อโอเคโอเคเอามาหนึ่งสองสาม
ใบหวย
โอ้โ
<laughs> ไม่ยากเมื่อกี้ดอกแล้ว
อะไรนะ
เมื่อกี้ดอกแล้ว
ใบหวยเหรอ
หนึ่งถึงสามสอง
รวย
สาม
รวย
มาโดนถ้า
รวยอะไร
คนแพ้จะโดนเอาลิ้นเลียจมูก
ว้ายไม่เอาจะอ้วก อ่ะ
อย่า
อ่ะ
แม่แม่ทำแบบนี้ทำแบบนี้
หน้ากล้อง
ดักนะมึงเนี่ย
อ่ะอ่ะต่ออ่ะต่อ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 
อ่ะขนแผนเริ่ม
ไฟฉาย
หลายแทง หนึ่ง
แตงไทย
ไปไหน
ไม่ได้เข้า
สอง
ไหน
ไหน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 
ไหลเมื่อไหลเมื่อ
หนึ่ง ไหลเมื่อคืออะไร
เหมือนเมื่อไหร่ไงแต่ว่ากลับ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
มาโดนคนนี้เรียนในรูจมูก
โอ้ย เลิกเล่นเกมแล้วไป
อ่ะเลียจมูกเขาก็ได้มา
เขามีแต่คนเขามีแต่เสนออันนี้ขออ่ะ
มาเลียจมูกเขาเดี๋ยวนี้
ทำไม ทำไมขอ
ไม่เอาเล่นแหมบอกให้เลียก็เลียเลยนะ
เอา ไปละ ไปบ๊ายบาย
ไปได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ